ครับตอนนี้ชุมชนนะครับก็ได้ทำลูกระนาดนะครับ เพื่อลด ความเร็วของรถยนต์นะครับที่เข้ามาในพื้นที่ ตอนนี้เรากะเป้าหมายว่าทำสามจุด แต่เราทำจุดแรกก่อนตรง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ ตรงนี้จะมีผู้ปกครองมาส่งเด็กๆ เยอะมากแล้วอันตรายต่อ ต่อผู้ปกครองนะครับ อันนี้ก็ ร่วมด้วยช่วยกันครับลุง ชุมชนลงมือทำกันเองครับ ขอบคุณครับ พี่น้องครับในเมื่อชุมชนของเราเราเห็นความเดือดร้อนที่จะเกิดขึ้น หรือคาดว่าจะเกิดขึ้นในการสัญจรนี่ครับคือคลื่นลูกระนาดนะครับ เราได้ร่วมกันคนละห้าบาทสิบบาท ในการซื้อ ยางมะตอยนะครับยางมะตอยสำเร็จเอามาทำแบบนี้ทำไว้สองจุดครับ จุดนี้จะเป็นจุดแรกนะครับ หน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตรงนี้จะมีผู้ปกครองมารับเด็ก แล้วจุดที่สองนะครับก็คือกลางหมู่บ้านตรงนู้นนะครับ กลางหมู่บ้านขาวๆนี่ครับคือการมองเห็นว่าเสี่ยงจะเกิดอุบัติเหตุทางสัญจรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้รถเยอะมาก เบื้องต้นนะครับ เราต้องทำกันเองก่อน พอทำเสร็จผมก็จะเข้าไปพูดในสภาเข้าไปพูดในที่ประชุมต่างๆ เพื่อ อีกหลาย ๆ จุดที่เราต้องการอีกคือจุดเสี่ยงนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับในการพัฒนาตนเองนะครับ ครับตอนนี้นะครับได้ทำลูกระนาดสองจุดนะครับสำหรับบ้านเสลียงแห่งสามหมู่หนึ่งตำบลหนองแม่นานนะครับนี่งบส่วนตัวนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันจากคนในชุมชนเลาะหลอมคนละห้าบาทสิบบาท ได้เส้นทางสัญจรที่ปลอดภัย ครับ